สวัสดีครับหลาน พีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม อัปเดตสินค้าครับผม พอมีให้ลูกค้าได้เลือกนิดหน่อยครับ เริ่มต้นคันแรกนะครับผมเป็นยันมา49แรงครับผม ด้านหน้าผานหลังใหม่ ปี56ครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม ราคาอยู่ที่ 315,000 บาทครับ 315,000 บาท คันถัดมา 3608 SP ปี57ครับผม พร้อมใช้งานเช่นกันครับ ด้านหน้ากับผานหลังใหม่เช่นกันครับผม ราคาอยู่ที่ 335,000 บาทครับ 335,000 บาทครับผม คันถัดมา 32 แรงครับผม L 3208 SP พร้อมใช้เช่นกันครับ รถสวยๆเลยคันนี้เดิมๆหน้าหลัง ผานหลังเป็นผัน6ครับ ราคาอยู่ที่ 305,000 บาทครับ 305,000 บาท ปี57ครับ คันนี้ 36 แรง L 3608 DT ปี51ปี53ครับผม สภาพพร้อมใช้ด้านหน้าตราช้างผานหลังเป็นผาน6ตราช้างครับผม ราคาอยู่ที่ 265,000 บาทครับ 265,000 บาท คันนี้ 34 แรงครับผม L 3408 DT เครื่องเดิมๆเลยคันนี้ครับ รถไม่เคยตัดท่อน อุปกรณ์หน้าหลัง ออกเป็นใบซื้อขายนะครับ ไม่ได้แจ้งจดทะเบียนครับผม ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทครับ 175,000 บาท คันนี้ 34 แรงครับ L 3408 DT ครับผม สภาพพร้อมใช้ครับ คันนี้ด้านหน้ากับผานหลังเป็นผาน3นะครับผม ออกเป็นใบซื้อขายเช่นกันครับผม รถไม่ได้แจ้งจดทะเบียน ราคาอยู่ที่ 159,000 บาทครับผม ตัวนี้เป็นรถขุดครับผมแมคโคร 75 UR เครื่อง4สูบอีซูซุครับผม ช่วงล่าง DL แน่นครับผม ราคา 495,000 บาทครับ 495,000 บาทครับผม ตอนนี้รถขุดเล็กครับผม 2 ตัน 2 ตันเครื่อง4สูบคูโบต้าครับ ราคาอยู่ที่ 145,000 บาทครับ 145,000 บาท ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม ลูกค้าท่านใดที่หารถไถหรือรถขุดอยู่ก็แวะเข้ามาชมได้ครับ ที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผมร้าน PC แทรกเตอร์ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโลห่าง3แยกหนองงูเหลือม3กิโลและห่าง4แยกบ้านจาน7กิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผมร้านของเราติดอยู่ที่ซีเรียนครับผมเส้น 2085 ห่างตัวอำเภอ1กิโลท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็ โทรมาติดต่อสอบถามครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ